สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้มืดฝนหนักพอสมควรพี่น้อง โอ้ แต่ว่าสิแฮงหรือบ่แฮงก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มืดมาเบิดเลยพี่น้อง โอ้ เบิ่งก่อน ขี้ฟ้าไหลมายาวๆ แต่นาบ่าวแพงก็ยังบ่มีน้ำพี่น้อง ถ้าเบิ่งพี่น้อง สิได้สูบต่อหรือสิได้ดำน้ำฝน สบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆ บ่าวแพงก็สิลงไปไถนาพี่น้อง สิไปสูบน้ำแล้วก็ไถนา เบิ่ง โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา ตกมาแฮงๆ ให้ก็ยังไคเนาะพี่น้อง เงินซื้อน้ำมันก็บ่มี สูบหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาลำบากเนาะ นาบ่าวแพงก็ยังหลายพี่น้อง โอ้ โอ้ ทางพู้นก็ยัง โอ้ ทางนี้ก็ยังพี่น้อง โอ้ ยังหลายคัก ยายอ้วนดำนะ มาแฮงๆ นะแม่พี่น้อง ฟ้าฮ้องฮึบฮึบฮึบอยู่ โอ้ แล้วพี่น้อง มืดมายังบ่ตก บ่าวแพงก็ได้สูบคือเก่า สูบน้ำคือเก่า กบน้อย กบน้อยหลายหลายพี่น้องปีนี้ เดินเครื่องกันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ เดินเครื่องก็ไถต่อ ແຂງຢູ່ແມ່? ຮະ? ແຂງ ບໍ່ໄດ້ແຂງບໍ? ຄາດໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຄາດໄວ້ຍັງບໍ່ແຂງເສີຍ. ນາດິນດາກບໍ່ແຂງພີ່ນ້ອງ ນາດິນຊາຍແຂງ. ໂອ້ຍ ກ້າບ່າວແພງ ຂຽວອຸ້ມທຸ່ມເລີຍ ບັນຍາກາດ. ໂອ້ໂທ້ ໄຫຼໄປເລື້ອຍໆແລ້ວ ບາດນີ້ຊິຕົກໃຫ້ບ່າວແພງຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໄຫຼໄປຈົນຊີວິດແຫຼະ. ສຽງຟ້າຮ້ອງ ໄປຕົກຢູ່ໃສເດ້ ບໍ່ຕົກໃສ່ນາບ່າວແພງ. ສູບຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ສູບຄືເກົ່າ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກວ່າຊິໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳລຳບາກຂະໜາດເລີຍ. ເສຍເຖິງເງິນຊື້ນ້ຳມັນ ເສຍເຖິງເງິນຈ້າງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງເທື່ອກໍໄດ້. ປີນີ້ບ່າວແພງຍັງບໍ່ໄດ້ຈ້າງເດ້ພີ່ນ້ອງ ນາທົ່ງນີ້ ເງິນບໍ່ມີ <laughs> ບໍ່ມີເງິນຈ້າງ ດຳໄປກ່ອນ. ໂອ້ ສູບຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງ ກ້າກະ ໂອ້ຍ ຫ່ຽວແລ້ວບໍ່ຈັກ. ຝົນກໍພໍສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີກະເທີນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິແຮງກໍບໍ່ແຮງ ພໍກະເທີນ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນຮ້ອງວ່າພໍກະເທີນພີ່ນ້ອງ. ສາຍຢາງກະຂອດບາດນີ້ ຄືເປັນແນວນັ້ນແມ່? ສາຍຢາງພັບ ນ້ຳເດີນບໍ່ສະດວກແລ້ວພີ່ນ້ອງແບບນີ້. ເອົາຊື່ໄປພຸ້ນດູຫາແມ່. ເຖິງຢູ່. ຮະ? ເຖິງບໍ່? ເຖິງຢູ່. ເຖິງແລ້ວ.
บ่าวแพงก็สิไถพี่น้อง ไถนาก่อนเด้อบาดนี้ ยายอ้วนก็ดำ โตบ่าวแพงคาดไว้วานนี้ บ่าวแพงก็คาดแล้วพี่น้อง สิไถไฮ่นี่ต่อ ไถตากล้าพี่น้อง เฮ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยพี่น้อง เมื่อย ไปเรียบร้อย ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพี่น้อง ฝนก็ได้ ปล่อยให้บ่าวแพงสูบน้ำตามเคย <laughs> ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ให้บ่าวแพงงมกระทงสูบน้ำคือเก่า สูบน้ำมาใส่พี่น้อง สูบน้ำมาใส่ บ่าวแพงก็ถอนกล้าออกพี่น้อง ถอนออก โอ้ บ่าวแสง ยายอ้วน ป้าสวยดำอยู่พุ้น หาก็ได้ไฮ่น้อยหนึ่งพี่น้อง ซื้อมา 5 ลิตร หาก็ได้หนึ่ง สอง หาก็ได้สองไฮ่ สามไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่น้อยก็ได้หลายไฮ่อยู่พี่น้อง ไฮ่สีใหญ่ๆ น้อยๆ หนึ่ง ได้ไฮ่เดียว กล้าบ่าวแพงกำลังเขียวงามพี่น้อง ต้นกล้าใหม่ โอ้ ยายอ้วนเอากล้าไปแช่ไว้ผัดลืมพี่น้อง ลืมเอามาดำ ฮากมันจั่งมายาวขาดลาดอยู่ บ่าวแสงดำ ตัวนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นแล้ว ผ่านไปหลายมื้อแล้ว หญ้าหลายหลายพี่น้อง ตัวใดไถนาหุดแต่หัวปีหญ้าหลาย ฝนก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันน่ะปลุกฝนตกแล้ว ตกแล้ว บ่สวย คิดว่าตกน้ำหงแล้วซั่นดอก ตื่นมาผัดแยะแยะแยะ โอ้ย ผักแว่นส่ำสิเกิด มีแต่ผักแว่น แว่นหลายพี่น้อง ขึ้นไปเอาปุ๋ยมาหว่านก่อนพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้เริ่มเขียวแล้วเด้ ดำก่อน ต่อพี่น้อง สูบน้ำเข้าแล้ว หลกกล้าออกเบิดแล้ว เหลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถ่าน้ำได้บ่าวแพงก็ได้ สูบไปดำไป ซ้ำๆ ถ่าฝนพี่น้อง ดำถ่าฝน สายยางบ่าวแพงก็สุดเท่านี้พี่น้อง สิได้ดำแต่ไฮ่นี้ แล้วก็ไปดำนาท่งนั้น ท่งนั้นก็ยังบ่แล้วเด้พี่น้อง ยังบ่แล้ว ท่งนี้ก็บ่แล้ว ท่งนั้นก็บ่แล้วพี่น้อง ปีนี้ โอเคพี่น้อง มาฮอดบ่าวแพงก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกๆคนเนาะ ที่เข้ามาเม้นแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวแพงตลอด ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮง